สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องArmchar Official แล้วนะครับนี่ไงครับช่องArmchar Official พี่เสียงแหบไปสักหน่อยนะแหกปากเยอะเกิน วันนี้มีอะไรอุ้ย วันนี้เหรอวันนี้พี่มีของมา หนึ่งชิ้นครับผม อยาก FC ทุกคนนะครับ FC สู้ๆครับ ลองเด็กซ์ ฝาก
เรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ
ตรงนี้คือว่ากาแฟที่เราบด นี่ไงที่บดเราใส่ที่บดอย่างนี้แล้วนะใส่เครื่องอย่างนี้ นี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ กาแฟ เป็นที่บดกาแฟเราจะเอาอันนี้ตั้งตรงไหนก็ได้เพราะนี่คือที่ปั่น ทำให้สปริงตรงนู้นครับ มันเป็นตัวปั่นครับนี้ เนี่ย มันใจคล้องกับอันนี้เห็นยังครับ นี่ครับ เราก็ยกขึ้นมาตามที่เราถนัดเลยนะครับเพื่อนๆตามที่เราถนัดเลยเราจะตั้งตรงไหนอะไรเพราะว่าที่ล็อกมันมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราถนัดอย่างไหนก็เราใส่ตรงนั้นนะ เพื่อนๆ พี่ถนัดแบบนี้นะของพี่อะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Official นะครับ FC บ๊ายบาย